ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะคะ ขอบคุณในส่วนของไทยรัฐออนไลน์นะคะ อาการแบบไหนที่เรียกว่าเสี่ยงเป็นลองโควิด ควรที่จะไปพบแพทย์ได้แล้วนะคะ ขอบคุณไทยรัฐออนไลน์ค่ะ ไปที่ข่าวนี้กันเลยค่ะ เผยอาการแบบไหนที่เรียกว่าเป็นเสี่ยงเป็นลองโควิด หลังหายจากติดเชื้อโควิดแล้วหากมีอาการเหล่านี้ควรรีบไปพบคุณหมอนะคะอ้าวไปที่ข่าวนี้กันเลยค่ะ ก็นะคะบอกว่าทางด้านของโดยสสสเนี่ยนะคะโพสต์ข้อความเรื่องลองโควิด โดยระบุว่าหากนะคะหายจากอาการติดโควิดแล้ว อย่าเพิ่งวางใจนะคะ มาดูกันว่าแบบไหนที่เรียกว่าเสี่ยงเป็นลองโควิด หากมีอาการเหล่านี้ควรที่จะรีบไปปรึกษาคุณหมอเลย อาการแบบไหนที่เรียกว่าเสี่ยงเป็นลองโควิดเราไปที่ข่าวนี้ 1 อาการเจ็บหน้าอกค่ะ ใจสั่น แขนขาอ่อนแรง เหนื่อยจนไม่สามารถทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันด้วยตัวเองได้เนี่ยอันนี้ต้องรีบไปพบแพทย์เลยนะคะ เขาบอกว่าเสี่ยงเป็นลองโควิดนั่นเอง เจ็บหน้าอกหนึ่งละใจสั่นแขนขาอ่อนแรงเหนื่อยจนไม่สามารถทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันด้วยตัวเองได้นะคะ อันนี้เขาบอกว่าเสี่ยงเป็นลองโควิดสำหรับภาวะลองโควิดก็คือการที่ผู้ป่วยโควิด -19 มีอาการต่อเนื่องนานกว่า 3 เดือนค่ะนะคะ อาการลองโควิดคือการที่ผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยที่หายป่วยจากโควิด -19 เนี่ยมีอาการต่อเนื่องนานกว่า 3 เดือน หลังติดเชื้อส่วนใหญ่พบในผู้ป่วยที่อาการรุนแรงตั้งแต่เริ่มต้นมักพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ระยะเวลาของอาการก็มีตั้งแต่หลายเดือนจนไปถึงเป็นปีเลยนะคะ หลายอาการรักษาได้แต่หลายอาการต้องรักษาระยะยาว และอาจจะมีผลต่อร่างกายของเราแบบถาวรนะคะสำหรับข้อมูลปัจจุบันพบว่ามีความเป็นไปได้ถึง4สาเหตุด้วยกันนะคะสำหรับข้อมูลปัจจุบันเนี่ยบอกว่ามีความเป็นไปได้ถึง4สาเหตุด้วยกันนะคะ ก็คือมีเชื้อไวรัสหลงเหลือในอวัยวะต่างๆทำให้เกิดอาการอักเสบอย่างต่อเนื่องก็คือภาวะลองโควิดนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้อ2อาการที่2ก็คือการอักเสบในหลายอวัยวะทำให้อวัยวะของเราเนี่ยผิดปกตินะคะแบบถาวรส่งผลต่อสุขภาพระยะยาวนะอาการลองโควิดค่ะ แล้วก็ประการต่อไปผลกระทบจากการรักษาแล้วก็นอนโรงพยาบาลในระยะเวลานานนะคะ ระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดปกติภายหลังการติดเชื้ออย่างไรก็ตามเมื่อมีอาการผิดปกติหลังจากติดเชื้อโควิดนานกว่า2เดือนเนี่ยควรที่จะไปพบคุณหมอเพื่อรับการรักษา ต่อไปนะคะ ต้องสังเกตตัวเองดีๆ สำหรับใครที่ติดโควิดแล้วก็เกิดอาการรู้สึกว่าเรามันยังไม่เต็มร้อยนะคะ มันร่างกายมันไม่เต็มที่ มันมีความรู้สึกว่ามันทำกิจวัตรประจำวันเนี่ยไม่ได้นะคะ หรือทำได้แต่มันก็ไม่เต็มที่เหมือนก่อนที่เราจะติดโควิด ฉะนั้นใครที่มีอาการเหล่านี้ก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอนะคะ นั่นคืออาการลองโควิดนั่นเอง บางคนเป็นถึง 3-6 เดือน บางคนเป็นปีเลย เนื่องจากร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ติดเชื้อนั่นแหละนะคะ ก็คือบอกว่าการอักเสบในหลายอวัยวะเนี่ยทำให้อวัยวะของร่างกายของเราเนี่ยผิดปกติแบบถาวร ส่งผลต่อสุขภาพระยะยาวนะคะ ผลกระทบจากการรักษาแล้วก็นอนโรงพยาบาลในระยะยาว และที่สำคัญภูมิคุ้มกันการทำงานในร่างกายของเราผิดปกติหลังจากการติดเชื้อทำให้มีผลตามมามากมายนะคะ นั่นคือในส่วนของอาการลองโควิดนะคะ ถ้าหากใครที่มีอาการก็ต้องรีบปรึกษา รีบไปพบแพทย์นะคะ